นี่ครับพี่น้อง เลือกหน่วยได้อย่างสมใจแล้วครับ เด็ดมาเลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวสิมาผ่าเบิ้งครับ นี่ครับคั่วครับใหม่ๆเลยครับ นี่ เอาอย่างนอกผ่าไป เข้านี่แหละ ว่าสิสุกดีบ่ อุ้ย <laughs> ดังปัวหลด ปืด เจ้ สุกบ่พี่น้อง บ่สุกกะเซาแหละ แดงอยู่ครับ ความหวานนี่การันตีเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หากท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์มาได้เลยครับใต้คลิปครับผม ความหวานโอเคครับผม ประมาณ 13 บลิก 13 บลิกนี่แหละ แต่ว่าต้องไปทดสอบเบิ่งก่อน ตามที่เคยชิมนะสิอยู่ประมาณนั้นครับผม นะพี่น้อง นี่ครับจวดเลยครับ ออกมาหน้าห่อนๆครับผม มากินแตงโมหวานฉ่ำ สุดยอดครับ บ่ได้เอามีดมาครับบ่ได้เตรียมสนามครับผม รสชาติหวานฉ่ำคือเก่าครับพี่น้อง นี่ บื้ย เนื้อแดงใจวาย ความหวานการันตีเลยครับ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดครับผม ความหวานเนี่ย